ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ คุณอาจจะมีงานที่ค่อนข้างที่จะวุ่นวายสักเล็กน้อย อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานที่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณนั้นต้องใช้ความรู้ความสามารถค่อนข้างมาก แต่ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมั่นใจในตนเองได้ว่า ชาวลัคนาราศีเมษจะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาหรือรับผิดชอบงานที่ได้รับมาอย่างดีที่สุด ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้บางคนอาจจะมีโอกาสที่จะได้เดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน แต่ทั้งนี้การงานของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโดนจับจ้องจากผู้หลักผู้ใหญ่มากสักเล็กน้อย ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นทุ่มเทแรงกายแรงใจในการทำงาน คุณก็จะประสบความสำเร็จและได้รับการชื่นชมจากผู้หลักผู้ใหญ่อย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีเมษบางคนนั้นอยู่ในช่วงที่บางครั้งการงานของคุณนั้นอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะลังเลกับการตัดสินใจเกี่ยวเรื่องของการงาน ก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถ การตัดสินใจที่จะทำเกี่ยวเรื่องของการงานในแง่ไหนก็แล้วแต่ คุณนั้นสามารถรับผิดชอบอยู่ เพียงแต่ว่าขอให้คิดให้รอบคอบ อย่าประมาทจนเกินไป หรืออย่าคิดว่าตัวเองเก่งจนเกินไป ก็จะทำให้งานของคุณนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ช่วงนี้การงานของชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหาถกเถียงกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานบางครั้งก็อาจเป็นไปได้ แต่ก็ขอให้คุณรับฟัง หรือนำคำที่คนอื่นนั้น ให้ความคิดเห็นเอามาพิจารณา เพื่อจะทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จได้อย่างดีขึ้น การงานของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ ต้องบอกได้ว่าคุณจะมีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่เพียงแค่ว่าคุณมีความตั้งอกตั้งใจ มีความมั่นใจในการทำงาน ไม่ลังเลเชื่อมั่นในตนเอง งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้ต้องบอกว่า การเงินของคุณนั้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่พอสมควร คุณอาจจะมีโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน หรือการสอดแสวงหาทางด้านการเงินในลู่ทางใหม่ๆซึ่งการลงทุนในครั้งนี้ก็อยากให้คุณนั้นใช้ความระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนค่อนข้างมาก เพราะว่าหากคุณมีความมั่นอกมั่นใจและรอบคอบแล้ว การลงทุนที่จะได้รับผลตอบแทนอันสูงนั้นก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้สูงมาก ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษนั้น มีโอกาสที่จะได้โชคลาภอย่างฟุกๆ หรืออย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวลัคนาราศีเมษที่คิดดีทำดี โอกาสที่จะได้รับการสนับสนุน หรือได้รับเงินทองโชคลาภแบบฟุกๆ อย่างที่คุณไม่คาดคิดก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงในช่วงนี้เช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ในการจับจ่ายใช้สอยเงินให้มากสักเล็กน้อย เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างที่จะเอาใจตัวเองพอสมควร ค่าใช้จ่ายของคุณนั้นอาจจะเป็นขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณ หากคุณไม่ตั้งสติหรือคิดพิจารณาให้รอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่าย โอกาสที่คุณจะทำให้เกิดการผิดพลาดในเรื่องของการบริหารทางการเงินก็อาจจะมีขึ้นเป็นไปได้บ้าง แต่ทั้งนี้โดยภาพรวมการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ ก็ยังถือว่าคุณยังมีโอกาสที่ดีๆเกี่ยวเรื่องของการเงิน ให้คุณนั้นได้สามารถที่จะบริหารและมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเช่นเดียวกัน ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ ในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ต้องบอกว่า ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเนื้อหอม อาจจะมีโอกาสที่จะทำให้มีคนมากหน้าหลายตาที่จะเข้ามาหาคุณ หรือขอทำความรู้จักกับคุณ แม้นว่าอาจจะยังไม่ตกล่องป่องชิ้นกับคนบางคน แต่ก็ทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีชีวิตชีวามากเป็นพิเศษ คุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนที่ถูกอกถูกใจ หรือคนคนนั้นอาจจะเติมเต็มความรัก ความผูกพัน และความสุขให้กับคุณในช่วงนี้ ได้อย่างที่คุณนั้นปรารถนาเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีเมษที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะครบเครื่องในตัวเองพอสมควรทำให้คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคุณ หรือเอาอกเอาใจคุณมากเป็นพิเศษ ดังนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีเมษที่จะสามารถคัดเลือกคนที่เข้ามาเข้ากับคุณ หรือสเปคตามที่คุณปรารถนาได้อย่างไม่ยากเย็น ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในช่วงนี้ของคนโสดของชาวลัคนาราศีเมษที่จะมีโอกาสคัดสรรคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตได้อย่างดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ ต้องบอกว่า ช่วงนี้คุณกับคู่ครองของคุณนั้นค่อนข้างจะรักใคร่กลมเกลียวหวานแหววกันเลยทีเดียว มีโอกาสที่จะทำอะไรร่วมกันและประสบความสำเร็จ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้น แน่นกระชับมากยิ่งขึ้น ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอกเอาใจใส่ในคู่ครองซึ่งกันและกัน จะทำให้คุณนั้นเบิกบานหรือมีความสุขกับชีวิตคู่ในช่วงนี้ได้เลยทีเดียว ช่วงนี้คุณไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับปากเสียงเกี่ยวกับคู่ครองของคุณนักสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณนั้นบางคนอาจจะขยันทำมาหากินหรือมีโครงการใหม่ๆที่ทำร่วมกันก็จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวใช้จ่าย หรือหาความสุขร่วมกันในสถานที่ต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นเติมเต็มชีวิตคู่ได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียว ถือได้ว่าในช่วงนี้ดวงความรักของคุณของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ ค่อนข้างเป็นไปในทางบวกเลยทีเดียว ถือได้ว่า คุณและคู่ของคุณนั้นเหมือนเกิดมาคู่กัน ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มีอะไรก็พูดคุยกันเข้าอกเข้าใจกันมากเป็นพิเศษ ชาวลัคนาราศีเมษช่วงนี้ก็อยากให้ถือโอกาสในช่วงนี้ ประคองความรักที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นไป บางคนอาจจะสร้างหลักฐานบ้านเรือน หรือ มีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น โดยการมีบุตรหลานเพิ่มเติม มีสมาชิกในครอบครัวมากขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณและครอบครัวนั้น ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการสร้างความมั่นคงได้ดีเลยทีเดียว รวมถึงการสร้างความรักความอบอุ่น หรือมีสมาชิกเพิ่มเติมให้ครอบครัวคุณนั้นแน่นแฟ้น เหมือนมีโซ่คล้องคลองใจ ให้กับคุณและคู่ครองของคุณนั้น มีความรักที่สมบูรณ์เป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้น ถือได้ว่าช่วงเดือนตุลาคมนี้ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษจะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม อย่างที่คุณนั้นอาจจะไม่เคยสัมผัสมาก่อนในช่วงที่ผ่านมาเลยก็อาจเป็นไปได้